สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารไป ปาร์ตี้คนไทยในต่างแดนกันนะคะ วันนี้เพื่อนๆจะมี ลาบก้อยซอยแซ่ขนมจีน เมี่ยงมังหลายอย่างข้าวเหนียวข้าวหยัง แต่ยายทำไก่ทอดจ้ะ สูตรหมักไก่ทอด มี3เกลอ ตำให้ละเอียดเพิ่มไปอีกเกลอหนึ่งก็คือตะไคร้ค่ะ ไก่ ประมาณ4กิโล ยายใส่ตะไคร้หัวหนึ่ง ใส่ตะไคร้หัวหนึ่ง รากผักชี3ราก เกลือแล้วแต่ ไอ้นี่แล้วแต่เธอ พริกไทยกับเกลือแล้วแต่เธอ คือไม่ได้ตวงไม่ได้วัด ขอโทษนะคะ เอาพริกไทยกับเกลือมาเก็บก่อน หมักไว้คืนนึงค่ะ ไว้ ที่นี่นอร์เวย์เนาะ อากาศมันก็จะเย็น เราก็ไปไว้ห้อง เราไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เราไปไว้ห้อง รับแขก เพราะไม่มีคนอยู่ ก็ใส่ได้ กลิ่นมันก็จะไม่ ก็คือยายปิด เอากระดาษปิด แน่นๆเลย มันก็ ไม่มีกลิ่น เอากระดาษ พลาสติกแรป ที่ไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อนเนาะ ไฟระดับ2ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุก มาดูตอนสุกค่ะ ไปว่าจะเอาแค่เหลืองหน่อยๆ แต่มัน น่าจะเหลืองมาก แต่โอเคอยู่ อันนี้น่าจะแรง น่าจะเหลืองมากไป หม้อแรก หม้อทอดหม้อแรกน่าจะโอเคเนี่ย ใส่ละหม้อแรก นี่หม้อแรก เหลืองหน่อยๆ ข้างในให้มันนุ่มๆน่ะ อันนี้น่าจะแรงไป น่าจะ ห่อเหี่ยว แข็ง แข็งไปมันก็ไม่แซ่บเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ ไม่แข็งเท่าไหร่ ใส่ละมันคือบ่อันชัด โอเค นี่ค่ะ เอาประมาณนี้ มันบ่แข็งแฮง แต่ข้างในมันสุก ประมาณนี้จ้ะ มันจะอร่อย แต่ถ้าอันเมื่อกี้เนี่ย อันนี้น่าจะแรงไป โอเคอยู่ สูตรนี้ได้มาจากพ่อค้าขายไก่ ไก่ย่างวิเชียร ยายเป็นลูกค้าประจำแก มา ใส่ตะไคร้ไปด้วยค่ะ แล้วมันจะหอมมากๆ มันจะแซ่บอีหลีพี่น้องเอ๋ย แต่ก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึง แล้วก็รสดีนิดนึง อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะมันจะไม่อร่อย มันจะโอเวอร์ ทุกอย่างอย่างละนิด คือตามใจฉันนะ บ่ได้ตามใจแขกนะ ยายกะเอาแค่นิดเดียว แล้วก็จะมีน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหวาน ซอสเบอร์ 1 อะ ซอสอะไรคะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ซอสสามอย่าง ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็หอยนางรม น้ำตาลหน่อยนึง เกลือหน่อยนึง หมักไว้คืนนึง ตอนเช้าก็มาทอด อร่อยมาก ใครชอบเค็มเติมเกลือไปหน่อยก็ได้ เพราะว่ายายใส่ไม่เค็ม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรามากินกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง ตอนกิน